ก้อง ห้วยไร่รับเป็นห่วงความรู้สึกแน็กชาลีหลังโดนดราม่าถาโถม เผยเป็นห่วงแต่ไม่ก้าวก่ายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งพี่ชายคนสนิทเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มก้องห้วยไร่หนึ่งในพี่ชายคนสนิทของหนุ่มแน็กชาลีที่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนะกำลังเจอดราม่าอย่างถาโถมเข้ามาอย่างหนักเลยค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีที่มีทั้งเรื่องขัดแย้งกับสี่พี่สาวและคุณปูอดีตผู้จัดการส่วนตัวปมเรื่องเงินนั่นเองค่ะจนต้องแยกทางกันล่าสุดได้มีโอกาสเจอกับหนุ่มก้องห้วยไร่ค่ะที่กำลังจะจัดงานคอนเสิร์ตเร็วๆนี้จึงได้มีการสอบถามว่าจะมีการเชิญน้องชายคนสนิทมาหรือเปล่าแล้วก็พูดถึงดราม่าของน้องชายค่ะว่าได้มีการทักไปกำลังใจหรือว่าปรึกษากันหรือไม่งานนี้หนุ่มก้องจะว่าไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ปีนี้ปีนี้แน็กไปบอกค่ะ
ไปครับแน็กชาลีไปครับ
เออแล้วแล้วเพิ่นเป็นจะเป็นไงบ้างกำลังใจไหมนาง
ผมบอกว่าความเป็นพี่เป็นน้องอ่ะเรารักกันนะ แต่อะไรที่น้องทำที่มันดีน้องก็ต้องสานต่อไปแต่อะไรที่มันไปขัดใจหรือว่าทำอะไรกับคุณเคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเองทุกคนเกิดมาททุกคนมีเพื่อนมีฝูงแต่ว่าเพื่อนฝูงนั้นควรอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดี
อืม
ซึ่งก็ให้กำลังใจน้องก็บอกว่าให้น้องไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องที่น้องทำเราไม่ยุ่งแต่จะให้เราเกลียดอย่ามากินข้าวบ้านกูนะอย่าไปร้องเพลงบ้านกูนะมันทำไม่ได้หรอกครับเป็นเพื่อนกันถึงเพื่อนเราจะทำผิดมหันต์เราก็แค่ได้แต่มองให้กฎหมายทำกันไปเราก็ได้มองแต่ไม่ใช่บอกว่าฮัลโหลเอ้ยเห็นไม่ดีเหรอเลิกคบกันนะเว้ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับแต่อาจไม่แสดงออกได้ชัดเจนเกินไปครับจริงๆเรื่องราวเหล่านี้ผมมองว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แหละมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนที่ไม่ชอบอยู่กับอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็นนะครับแค่นั้นเองครับผมว่าเขาโตแล้วให้เขาคิดเองเถอะเต็มที่ก็แค่วันนี้กินข้าวหรือยัง
อืม
หรือคำถามหลังไมค์ก็เป็นไงดีขึ้นยังแล้วก็จะไม่ก้าวก่ายเรื่องลึกๆเลยปล่อยเขาเพราะไม่ใช่เรื่องเรา
อืม
เราเราเอาไว้แค่เรื่องความเป็นเพื่อนพี่น้องกันผมว่าด้วยความเป็นผมอะเพื่อนผมคนไหนก็ตามเราเป็นห่วงเขาแหละแต่ความเป็นห่วงของเรามันมันไม่สามารถที่จะไปทำให้ใครดีขึ้นได้หรอกเพราะสุดท้ายแล้วกรรมใครกรรมมันอะใครก่อก็ต้องรับไปเองผมก่อผมก็ต้องรับเองใครทำผิดก็รับผิดชอบตัวเองไปแค่นั้นเองครับเอ่อผมว่าชอบใครชอบมันอะชอบใครชอบมันงูไม่มีคนชอบทุกคนคนเกลียดก็มีแต่คนชอบก็มีเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบงูก็อย่าไปยุ่งกับงูเลยปล่อยงูมันเลื้อยไปเถอะส่วนใครชอบงูก็อยู่ในพื้นที่ของงูอย่าไปบอกว่าเฮ้ยทำไมงูมันไม่ดีมึงยังไปชอบวะอย่าไปก้าวก่ายกันแค่นั้นเองครับรู้เรารู้ตัวเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไงพี่ๆก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง พี่ๆก็รู้ผมรู้ว่าพี่ๆรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
อ่า
หน้าสื่อเป็นยังไงหลังสื่อเป็นยังไงหรือใช้ชีวิตยังไงพี่ๆรู้ รู้มันมันโกหกกันไม่ได้หรอกครับ
อ่าแสดงว่าการที่เขาจะมาครั้งนี้ก็คือไปม่วนจอยกันเลย
ม่วนจอยคนละต่างกรรมต่างวาระ เรื่องของมึงก็เรื่องของมึงไปแต่บนเวทีมึงต้องสนุกเพราะว่าเขามาเอาสนุกเขาไม่ได้มาสนดราม่าว่าเอ้ยดราม่าน้อยดราม่าน้อยไม่เขามาเต้นเขามามีความสุข
อ่ะ อ่ะแล้วเขาเตรียมยังไงเขาเตรียมโชว์ไปยังไงเลยมีแจ้งให้ทราบไหม
เขาก็โทรไปบอกผมว่าเขาอยากจะร้องเพลงอะไรแล้วดนตรีผมก็ซ้อมไว้
อ่า
แต่ผมก็คาดหวังว่าเขาจะแต่งตัวดีๆหน่อยเพราะว่า
ปีแรกเขาเสก
ใส่เกงบ็อกเซอร์แล้วก็เสื้อไอ้
อ่า
เสื้อไม่รู้เก็บมาจากไหนแล้วก็รองเท้าแตะ
อ่า
ครับ
ปีนี้คาดหวังว่าหล่อเลย
ปีนี้ปีนี้ปีนี้มันสองหมื่นห้าคนนะสองหมื่นห้าพันคนเขาต้อง
บิ๊กเมาน์เทนอีกด้วย
เออ
มันเหนือการควบคุมของเบิ้ลปทุมราชอีกครับไอเนี่ย
เอาหรอ
ครับแล้วก็เลยปล่อยมันเถอะแล้วแต่มันแล้วกัน
จริงเหรอ มี มีมากกว่าเบิร์ดอีกเหรอ
ใช่ใช่ครับแค่ว่าปิดจูขึ้นเวทีก็แล้วกันกลัวตำรวจจับ
เอาทำไมเอากูอนาจารเหรอ
กลัวอาจารย์แต่ถ้าอยากจะทำก็ก็แล้วแต่นะโตๆแล้ว
อ่า อ่า
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นครับ
ยังไงเนี่ยสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นกับหนุ่มแน็กชาลียังไงทางเพจมาดามเม้าท์ต้องส่งกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับดราม่าที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ส่งกำลังใจกับหนุ่มก้องด้วยที่กำลังจัดคอนเสิร์ตในเร็วๆนี้ถ้ามีเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลีออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ